สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ ระบบการขายสินค้าร้าน Aromatic Candle ห้อง AC 6315 กลุ่มที่ 10 สมาชิกประกอบไปด้วย 1. นางสาวณัฐวีบุตรโชติ รหัสนิสิต 63010917090 2. นางสาวลักษณ์วิไลชัยโยลา รหัสนิสิต 63010917150 3. นางสาวอัชราบุญล่า รหัสนิสิต 63010917210 4. นางสาวสมาพรโสภาจันทร์ รหัสนิสิต 63010917465 5. นางสาวดาริกาอินพิมพ์ รหัสนิสิต 63010917615
สำหรับขั้นตอนในการสั่งซื้อสินค้าระบบหน้าร้านของร้าน Aromatic Candle นะคะ เป็นสินค้าประเภทการช้อปปิ้งและการค้าปลีกนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage Aromatic Candle ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เข้าไปเลือกสินค้าที่ต้องการที่เพจ Facebook ร้าน Aromatic Candle ค่ะ ค่ะ เมื่อเลือกสินค้าที่ต้องการได้แล้วนะคะ ให้ลูกค้าทำการสั่งซื้อกับเพจ Facebook โดยส่งข้อความพร้อมระบุรายละเอียดของสินค้าที่ต้องการดังนี้ค่ะ 1. ขนาด 2. จำนวนชิ้น เมื่อส่งข้อความเข้าเพจเรียบร้อยแล้ว ทางร้านจะสอบถามการสั่งส่งและรวมยอดการสั่งซื้อ พร้อมแจ้งราคาวิธีการจัดส่งสินค้า และช่องทางการชำระเงินค่ะ เมื่อโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ลูกค้าส่งสลิปหลักฐานการโอนเงินให้กับทางร้าน พร้อมแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ที่ต้องการให้ทางร้านจัดส่งให้นะคะ ค่ะ เมื่อทำครบขั้นตอนดังกล่าวแล้วนะคะ ทางร้านจะทำการตรวจสอบและจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้า
คู่มือระบบหน้าร้าน ขั้นตอนการสั่งซื้อ 1. ร้านค้า เข้าไปที่เพจ Facebook 2. เลือกสินค้า เลือกสินค้าที่ต้องการโดยสินค้าที่ร้านเราจำหน่ายเป็นเทียนหอม มี 3 ขนาดคือ ขนาด 20 กรัม ขนาด 50 กรัม และขนาด 90 กรัมค่ะ 3. การสั่งซื้อสินค้า ลูกค้าทักข้อความผ่านทางอินบ็อกซ์เพื่อสอบถามสถานะของสินค้า ลูกค้าระบุขนาดและจำนวนที่ต้องการสั่งค่ะ ทางร้านจะสอบถามลูกค้าว่าต้องการสินค้าแบบใด เมื่อลูกค้าระบุสินค้าที่ต้องการแล้ว แอดมินเพจจะทำการรวมยอดการสั่งซื้อสินค้า โดยอ้างอิงจากจำนวนสินค้าที่ลูกค้าสั่ง ค่าขนส่งสินค้าตามที่ลูกค้าได้ระบุไว้ค่ะ 4. การชำระเงิน เมื่อรวมยอดการสั่งซื้อของลูกค้าเสร็จแล้ว และแจ้งให้ลูกค้าทราบ แอดมินเพจจะส่งช่องทางการชำระเงินให้กับลูกค้า เมื่อลูกค้าทำการชำระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ส่งหลักฐานการชำระเงิน พร้อมทั้งระบุชื่อที่อยู่เพื่อให้ทางร้านจัดส่งสินค้าให้ค่ะ ตรวจสอบการโอนเงินในบัญชีที่ลูกค้าโอนมา หลังจากที่ลูกค้าชำระเงินแล้ว ทางร้านจะตรวจสอบว่าการชำระเงินนั้นเข้าบัญชีหรือยัง หากเรียบร้อยแล้ว ทางร้านก็จะจัดส่งสินค้าตามที่ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อไปค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนการใช้งานร้านค้าระบบหลังร้านนะคะ 1. ระบบการล็อกอิน ใช้ Username Password ของเจ้าของร้าน 2. ตรวจสอบการสั่งซื้อ โดยการตรวจสอบผ่านกล่องข้อความของทางร้าน หากมีลูกค้าสั่งสินค้าเข้ามาผ่านทางกล่องข้อความ 3. การรวมยอดการสั่งสินค้า เมื่อลูกค้าระบุสินค้าที่ต้องการ แล้วแอดมินเพจจะทำการรวมยอดการสั่งซื้อสินค้า โดยอ้างอิงจากจำนวนสินค้า ราคาของสินค้า ค่าขนส่งสินค้า ตามที่ลูกค้าระบุค่ะ 4. การชำระเงิน เมื่อรวมยอดการสั่งซื้อของลูกค้าเสร็จแล้ว และแจ้งให้ทางลูกค้าทราบ แอดมินเพจจะส่งช่องทางการชำระเงินให้กับลูกค้า เมื่อลูกค้าทำการชำระเสร็จเรียบร้อย การให้ส่งหลักฐานการชำระเงินผ่านทางกล่องข้อความ พร้อมกับระบุชื่อสกุลที่อยู่เพื่อให้ทางร้านจัดส่งสินค้า 5. การเพิ่มสินค้า สามารถเพิ่มรายละเอียดสินค้าไว้ที่หน้าเพจของร้าน โดยสามารถเพิ่มรูปภาพวิดีโอ และเพิ่มชื่อสินค้า ราคาจำนวนสินค้าที่ยังคงเหลืออยู่ 6. การแก้ไขสินค้า สามารถแก้ไขรายละเอียดของสินค้า แก้ไขตัวเลือกสินค้า 7. การแก้ไขข้อมูลเพจ แอดมินของร้านค้าสามารถทำการแก้ไขข้อมูลต่างๆได้ 8. ข้อมูลเชิงลึก 9. QR Code สำหรับเพจ ทางร้านได้ทำ QR Code ขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้ารับความสะดวก
คู่มือระบบหลังร้าน 1. ระบบการล็อกอิน ใช้ Username Password ของเจ้าของร้าน เมื่อล็อกอินเสร็จแล้ว ให้เข้าไปที่เพจของร้าน 2. ตรวจสอบการสั่งซื้อ ตรวจสอบการสั่งซื้อผ่านทางกล่องข้อความของทางร้านค้า ซึ่งเมื่อลูกค้าต้องการสั่งซื้อสินค้า ลูกค้าจะทำการ inbox มาทางกล่องข้อความ 3. รวมยอดของการสั่งสินค้า เมื่อลูกค้าระบุสินค้าที่ต้องการซื้อมาทางข้อความแล้ว ทางร้านค้าจะทำการรวมยอดโดยอ้างอิงจากขนาด จำนวนที่สั่ง และค่าขนส่ง ตามที่ลูกค้าแจ้งมา 4. การชำระเงิน เมื่อรวมยอดการสั่งซื้อของลูกค้าเสร็จแล้ว และแจ้งให้ทางลูกค้าทราบแอดมินเพจจะส่งช่องทางการชำระเงินให้กับลูกค้า เมื่อลูกค้าทำการชำระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ส่งหลักฐานการชำระเงินผ่านทางกล่องข้อความพร้อมกับระบุชื่อสกุลที่อยู่ เพื่อให้ทางร้านจัดส่งสินค้า ตรวจสอบการโอนเงินในบัญชีที่ลูกค้าโอนมา หลังจากที่ลูกค้าทำการชำระเรียบร้อยแล้ว ให้ส่งหลักฐานการชำระเงิน พร้อมระบุชื่อที่อยู่เบอร์โทร เพื่อใช้ในการจัดส่งสินค้า 5. การเพิ่มสินค้า กดปุ่มเพิ่มสินค้า จากนั้นจะขึ้นให้ลงข้อมูลดังนี้ จากนั้นทำการกรอกรายละเอียดของสินค้า ประกอบด้วย รูปภาพ ชื่อของสินค้า ราคาสินค้า เป็นต้น เมื่อกรอกข้อมูลสินค้าเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบข้อมูลดังนี้ เราจะเห็นสินค้าของเราทั้งหมด
6. การแก้ไขสินค้า หากทางร้านต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลสินค้า สามารถทำได้โดยการคลิกที่ปุ่มแก้ไข เมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นหน้าต่างนี้ให้ทางแอดมินเพจทำการแก้ไขข้อมูล และเมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มบันทึก 7. การแก้ไขข้อมูลเพจ ข้อมูลทั่วไป เช่น ชื่อร้าน ชื่อผู้ใช้ คำอธิบาย หมวดหมู่ ข้อมูลการติดต่อ ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้ง เวลาทำการ ข้อมูลเพิ่มเติม เช่น ราคาสินค้า โดยที่ B แทนหลักหน่วย BB แทนหลักสิบ BBB แทนหลักร้อย และ BBBB แทนหลักพัน 8. ข้อมูลเชิงลึก ภาพรวม ผู้ติดตาม 9 QR Code ทางร้านได้จัดทำ QR Code ขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นในการสั่งสินค้าและการชำระเงิน QR Code เพจร้านค้า QR Code หมายเลขโทรศัพท์ของร้าน QR Code พร้อมเพย์เพื่อใช้ในการดำเนินชำระเงิน กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ